เสี่ยเน้าครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับเกมวันนี้น่าเสียดายมาก
โชคเราไม่ดี
ครับ
นะต้องยอมรับว่าโชคเราไม่ดี ทั้งที่เราต่อยดี
ครับ
นะยกหนึ่งเนี่ยต่อยแล้วเนี่ย มั่นใจเลยว่าชนะแน่ เพราะว่ายกหนึ่งนี่เราต่อยได้สวยมาก ตีนขวาออกไปโดนสิบทีโดนสิบทีเลย
ครับ
แล้วเขาเขาก็ต่อยเราไม่ได้ด้วย โต้เราไม่ได้ด้วยนะพอดีจังหวะยกสองเนี่ย จังหวะที่เตะไปเนี่ยขาลอยอ่ะ
ครับ
แล้วมันบวกหมัดมานะถามว่าลูกนั้นโดนไหมโดน นะแต่ว่า จังหวะนั้นก็คือเราพลาดเอง
ครับ
นะเราพลาดเนี่ยก็ถือว่าเราเราเราโชคไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถือว่าเราต่อยดี แต่ว่าในเมื่อโชคมันไม่เข้าข้าง ก็เอากันใหม่ครับ
ครับ สุดท้ายก็เสี่ยเน้าฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยแล้วก็แฟนคลับเพชรยินดีที่ติดตามผลงานและให้กำลังใจมาตลอดครับ
ครับก็เต็มที่แล้วฮะสำหรับวันสำหรับอ่าวันนี้นะเราเต็มที่อยู่แล้ว การเตรียมตัวเราเตรียมมาสามเดือน หลังจากที่ได้รู้ว่าได้เข้าไปชิงชนะเลิศแล้วเนี่ย เราเตรียมงานมาสามวันไอ้สามเดือน แล้วก็ นักมวยมีความมุ่งมั่นมาก แล้วก็ตั้งใจมาก อ่าแต่ว่าผลออกมาเป็นอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะเราถือว่าเราทำทำเต็มที่แล้วทำที่สุดแล้วนะ ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้เสมอครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ